สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเทคนิคใน Procreate นะคะ เป็นการทำ จะเรียกว่าแอนิเมชันก็ไม่ใช่ จะเป็นแบบภาพเคลื่อนไหวนะคะ ก็อย่างตัวอย่างของเราเป็นภาพนี้เนาะ คือเราอะต้องมีรูปอย่างน้อยสี่รูปที่มันเป็นภาพเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าให้มันมีความเคลื่อนไหว อย่างรูปแรกเป็นรูปนี้ใช่ไหมคะ รูปที่สองผ้าจะสะบัดไปนิดนึง อันนี้คือเราก็เอารูปเดิมนี่แหละค่ะ แล้วก็มาปรับแต่งใหม่ อันนี้รูปนี้จะเป็นผ้าขยับมานิดนึงเนาะ อันนี้รูปต้นฉบับ เห็นไหมคะ ตรงนี้ เป็นผ้าจะขยับมานิดนึง ส่วนรูปที่สาม รูปที่สามจะเป็นรูปแรกรูปนี้นะคะ ที่ผ้ายังไม่ได้ขยับ แต่ว่าตาจะเหมือนจะหลับตาลงมานิดนึง แล้วก็รูปสุดท้าย รูปที่สี่ เฟรมสุดท้ายเป็นแบบหลับตานะคะ หลับตาแล้วก็ผ้าสะบัด เพื่อให้มันเกิดความพลิ้ว แล้วเราก็จะเอามาเรียงต่อกัน อันนี้มันจะเป็นฟังก์ชันมาให้อยู่แล้ว อันนี้รูปแรก แล้วก็ให้ไว้สัก 5 เฟรม เพื่อให้มันไม่เร็วเกินไป รูปละ 5 เฟรมนะคะ สอง รูปที่สาม รูปที่สี่ รูปสุดท้ายนะคะ ทีนี้เราก็จะเล่นค่ะ ลองเล่นดู เห็นไหมคะ หรือถ้าใครว่ามันเร็วไป เราอาจจะเพิ่มจำนวนเฟรมเป็น 10 ภาพละ 10 ลองเล่นดูนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะช้าลง แต่เราว่าเฟรมละ 5 กำลังดีค่ะ อยากให้ขยับแบบไหนเราก็เอาไปปรับแต่ง แล้วก็เอามาใส่เป็นแต่ละเฟรมแต่ละเฟรมไปนะคะ พยายามอย่าให้เฟรมที่มันติดต่อกันนะคะ อย่าให้มันห่างกันเกินไป อย่าให้มันขยับเยอะจนเกินไป อย่างถ้าเราจะทำรูปหลับตาใช่ไหมคะ ถ้าจะทำรูปหลับตาก็ต้องมีลืมตา แล้วก็มีรูปลืมตา แล้วก็รูปที่มันค่อยๆหลับตาแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เวลาเซฟนะคะ ก็กดตรงแชร์ แล้วก็ MP4 แล้วก็กดนำออก อันนี้เราเซฟไปแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ